สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคิวบ่าวไทยนะครับ วันนี้มีเมนูผัดเผ็ดนกนะครับ มานำเสนอ เราได้นกมาฝากนะครับ แล้วก็มีแกงหน่อไม้ด้วย มีข้าวเหนียวร้อน สวัสดีครับเจ้านาย ชื่ออะไรครับ ของเจ้านายครับ โอเค เจ้านายเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 1 นะครับ ตอนนี้กำลังดื้อเลย ดื้อไหม ไม่ดื้อ บ๊ายบาย มาดูนะครับ อันนี้เป็นขาตุ้ยครับ ขาตุ้ยนก หรือว่าน่องมันเอง น่องของนกนะครับ เนื้อของเขาก็จะเหนียวนิดๆ คล้ายๆ ไก่บ้านนะครับ นกกับไก่คล้ายๆ กันครับ จะเป็นสไตล์ไก่บ้านนะครับ นกกับไก่ นก อันนี้จะเป็นนกเป็ดน้ำนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ผัดเผ็ด อร่อยมากเลย ผัดใส่พริกแกง ผัดคล้ายๆ ผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดนกเลย ใส่เครื่องเยอะๆ หลายๆ หน่อย เครื่องเทศนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า ข่านี้ก็หั่นซอยๆ ตามละเอียดนี่ก็จะอร่อยมากเลยครับ ลองไปทำกินดูนะครับ ขอบคุณครับ